<laughs> เกือบแล้ว พี่แก๊ปไปฉันเกือบแล้วจ้าทีนี้ เดี๋ยวนะเขาเบรกทัน รถมันติดอ่ะมันเยอะด้วยวันนี้ อันนี้มันวันอะไรอ่ะ ไม่รถมันเยอะจังวะ อืม ขับแบบต้องระวังระวังเลยนะ เสียวอย่างเดียวเลยคือรถออกมาเนี่ย ฝนก็จะตก ถ้าฝนตกนี่ติดหนักกว่านี้เลย ฮ่าเซ็ง ทำไมขี้บ่นจังวะผมเนี่ย <laughs> มันอืมไฟแดงอ่ะมันไม่มีคนปล่อยให้นะ ไปเถอะเรา ไปดีกว่าเดี๋ยวฝนจะตกบ๊ายบาย